วันจันทร์ ที่ 13 ธ.ค. พ.ศ. 2564 ตารางเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนอนุบาลกาญจนบุรี สัปดาห์ที่ 7 วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 บัญชีคำพื้นฐานอนุบาล ชุดที่ 6 คำที่ 1 ของเล่น สะกดว่า ขอ อ งอ ของ ลอ เอะ นอ เลน ไม้เอก เล่น ของเล่น เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ขอ อ งอ ของ ลอ เอะ นอ เลน ไม้เอก เล่น ของเล่น คำที่สอง ไหว้ สะกดว่า หอ วอ ไอ ไหว ไม้โท ไหว้ เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ หอ วอ ไอ ไหว ไม้โท ไหว้ คำที่สาม ย่า สะกดว่า ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ ยอ อา ยา ไม้เอก ย่า คำที่สี่ แม่ค้า สะกดว่า มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ คอ อา คา ไม้โท ขา แม่ค้า เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ มอ แอ แม่ ไม้เอก แม่ คอ อา คา ไม้โท ขา แม่ค้า คำที่ห้า โรงพยาบาล สะกดว่า รอ โอ งอ โรง พอ ยอ อา พยา บอ อา ลอ บาน โรงพยาบาล เด็กๆสะกดตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะ รอ โอ งอ โรง พอ ยอ อา พยา บอ อา ลอ บาน โรงพยาบาล เมื่อเด็กๆ อ่านคำพื้นฐานครบทั้ง 5 คำแล้ว ให้เด็กๆ เขียนคำพื้นฐานจำนวน 5 คำ ลงในสมุดเขียนคำพื้นฐานด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เป็นวันจันทร์ ที่ 13 เดือนธันวาคม พศ 2564 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในคำพื้นฐานกันนะคะคำพื้นฐานเล่มนี้นะคะเด็กๆให้เด็กๆเปิดไปคำพื้นฐานชุดที่ 6 นะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้กันใน เล่มนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆเปิด หน้า 20 นะคะ เติมตัวอักษรลงในช่องว่าง ให้คำมีความหมายตรงกับภาพนะคะ คำแรกนะคะคำว่า sip นะคะ sip ให้เติมตัว i ลงไปนะคะ ต่อไปคำว่า six six ที่แปลว่า6นะคะ ให้เติมตัว i ลงไปนะคะ ไปคำว่า big นะคะ big แปลว่าใหญ่นะคะ เติมตัว i ไปคำว่า sit sit ที่แปลว่านั่งนะคะ ต่อไป kiss นะคะ kiss ที่แปลว่า กอดนะคะ กอดหรือจูบนะคะ ต่อไป dig dig แปลว่าขุดนะคะ ให้เติมตัว i นะคะ เมื่อเด็กๆทำหน้า 20 เสร็จแล้ว ต่อไปหน้า 21 นะคะ หน้า 21 หน้า 21 หน้า 21 คำสั่งฝึกออกเสียงคำศัพท์ แล้ววาดภาพลงในช่องว่างให้มีความหมายตรงกับคำนะคะ เด็กๆดูภาพแรก กล่องนะคะ box ภาพที่สอง fox หมาป่านะคะ หรือจิ้งจอกนะคะ ต่อไป dog แปลว่าสุนัขนะคะ ต่อไป ช่องว่างนี้มีคำข้างใต้นะคะคำว่า fox fox แปลว่า สุนัขหรือหมาจิ้งจอกนะคะจิ้งจอกหรือว่าหมาป่าให้เอาภาพนี้นะคะ ภาพจิ้งจอกมา วาดนะคะ ต่อไป คำว่า cat cat แปลว่าแมว box แปลว่ากล่อง pot แปลว่าหม้อนะคะคำตรงนี้เขาให้คำมาคำว่า pot แปลว่าหม้อให้เอาภาพหม้อมาวาดลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆภาพถุงเท้าถุงเท้าคือ sock ถุงเท้านะคะ sock mop mop ก็คือไม้ถูพื้นนะคะ ต่อไปนะคะ rock rock ที่แปลว่าหินนะคะหรือก้อนหินนะคะ ต่อไปคำนี้เขาให้คำว่าม็อบมานะคะ ม็อบคือเด็กก็เอาภาพม็อบเนี่ยค่ะไม้ม็อบเนี่ยค่ะ ไม้ถูพื้นเนี่ยมาวาดตรงนี้นะคะ ต่อไป fox หมาป่าหรือจิ้งจอกนะคะ ไปนะคะคำต่อไปคำว่า dog dog ที่แปลว่าสุนัข pot คือหม้อนะคะ ต่อไปเด็กๆดูตรงนี้เขาให้คำว่า dog มาค่ะ dog แปลว่าสุนัขให้เด็กๆเอาภาพสุนัขมาวาดลงไปตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันใน วิชานะคะเสริมทักษะภาษาไทยนะคะให้เด็กๆทำเสริมทักษะภาษาไทยหนึ่งหน้านะคะ แล้วก็มีเสริมทักษะวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งหน้านะคะ เสริมทักษะภาษาอังกฤษหนึ่งหน้านะคะเด็กๆ ต่อไปเราก็จะมาทำใบงาน ในหน่วย เทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ หน้านี้นะคะใบงานนะคะให้เด็กๆนะคะขีดปะภาพโทรศัพท์ ให้สวยงามนะคะตามจินตนาการเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียน คำตามรอยประนะคะคำว่าโทรศัพท์นะคะ ต่อไป ก็จะมีสารสัมพันธ์ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ เทคโนโลยีและการสื่อสาร เปิดไปหน้าที่2กิจกรรมนะเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ ให้เด็กๆดูภาพแรก ฝั่งนี้นะคะ ภาพคอมพิวเตอร์หนังสือพิมพ์ จดหมายนะคะ โทรศัพท์ต่อไปดูฝั่งนี้นะคะ มี ผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะคะกำลังนั่งเขียนจดหมายมีซองจดหมาย ต่อไป มีเด็กคนนี้นะคะถือโทรศัพท์อยู่นะคะกำลังพูดโทรศัพท์อยู่ ต่อไปอีกภาพหนึ่ง คนสามคนนี้กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ต่อไปภาพสุดท้ายผู้หญิงคนนี้กำลังใช้คอมพิวเตอร์ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีความสัมพันธ์กัน คอมพิวเตอร์ก็โยงมาให้คู่กับ ภาพผู้หญิงใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ต่อไปภาพหนังสือพิมพ์ก็โยงมาหา คนที่กำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ต่อไปภาพจดหมายมีซองจดหมายก็โยงไปหา ผู้หญิงคนที่เขากำลังเขียนจดหมายนะคะมีซองจดหมาย ต่อไปภาพสุดท้ายภาพโทรศัพท์นะคะ มี เด็กคนนี้กำลังพูดคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ ในเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วให้เด็กๆเขียนชื่อนามสกุลชั้นแล้วก็เลขที่ของเด็กๆด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ